อ๋อสวัสดีครับชาวเกมมิ่งคราวนี้สายกลางคืนนะครับ หรือสายทำงานนะครับ ที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะก็เฮครับ เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟ เอ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในโหมดกลางคืน เพราะต่อไปจะไม่มีโหมดกลางคืนนะครับสำหรับตั้งแต่เซิร์ฟ เอ ศูนย์ เจ็ด แปด ไป อ่า เพราะว่าน้องๆบ่นกันมาว่า เออทำงานทั้งวันเลยพี่ไม่มีเวลาเล่น <laughs> พอมาถึง เอ่อ ก็เป็นโหมดกลางคืนแล้วเล่นไม่ได้ครับ อืม นี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ และกฎนี้ยังคงเหมือนเดิมครับ แม้จะเข้าสู่ซีซั่นสองและซีซั่นสามก็ตามนะครับ แต่ตั้งแต่ซีซั่นสี่ครับ ก็จะมีการรวมเซิร์ฟหลังๆมากับเซิร์ฟหน้านะครับ แต่ว่าถ้าเซิร์ฟหลังๆแล้วตั้งแต่ เอ ศูนย์ เจ็ด แปด จะรวมกับเซิร์ฟหนึ่งอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้องใช้กฎของเซิร์ฟหนึ่งเนาะ ก็คือยังมีโหมดกลางคืน แต่ถ้าคุณไม่รวมกับเซิร์ฟหนึ่งนะ คุณก็เล่นได้สบายนะ เพราะว่าตั้งแต่ เอ ศูนย์ เจ็ด แปด ไปจะไม่มีโหมดกลางคืนนะครับ สาย สายทำงานหรือสายดึกนะครับ สามารถเล่นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้โห ถูกใจหลายคนสิ ผมว่า ผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะ ที่ไม่มีโหมดกลางคืน <laughs> โอเค ครับ เรามาตอบคำถามที่น้องๆถามมาแล้วพี่ไม่มีเวลาตอบ <laughs> น้องบางคนถามมานะครับ เป็นเดือนนะ พี่เพิ่งเข้า เพิ่ง เพิ่ง พี่เพิ่งไปเห็น <laughs> ก็ไม่มีเวลาตอบครับ ไม่ ไม่ใช่หยิ่งครับ แต่ว่าไม่เห็นจริงๆครับ <coughs> เอ่อ คำถามนี้ฮะ ทำไมพี่ไม่ทำคลิป เอ่อ ทีมที่เก่งที่สุดมาให้พวกผมดูเลยครับ เอ่อ เอาจริงนะ มันไม่มีครับทีมที่เก่งที่สุด มันมีแต่ทีมแก้ทางแพ้ทางกันเนาะ อืม ฉะนั้นพี่จึงไม่ทำคลิปนี้ออกมา เพราะว่ามันเป็นความสนุกของเกมด้วยเนาะ ที่จะแก้ทางแก้ skill กันนะครับ ส่วนข้อนี้เราชนะ อ่า วานห้าดาวได้ไหมครับพี่ เราชนะได้นะครับ ถ้าเราจัด skill ถูกแล้วจังหวะมันได้นะครับ อย่างตัวอย่างทัพนี้นะครับ เอ่อ จะเห็นว่าสายฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็นวานห้าดาวทั้งสามตัวเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราชนะได้นะครับ ก็คือ skill เราเข้า เอ่อ skill เราเข้าเขาก่อน skill break เราเข้าเขา เราได้ออกตัวก่อน แล้วก็ เอ่อ ทัพเราเป็นทัพวาสนา แต่สิ่งที่เสมอกันทั้งสามข้อครับ ก็มี เอ่อ ฉายาเนาะ แล้วก็มี skill break แล้วก็กำลังทหารนะครับ และที่เขาชนะเอาถึงสี่ข้อเลยนะครับ ก็มี เอ่อ จำนวนดาวนะครับ แล้วก็เอ่อค่าพลังเนาะ ค่าพลังก็สูงกว่า แล้วก็เอ่อ buff ทีม อ่า สุดท้ายอันที่สิบก็คือ ขวัญและกำลังใจนะ จะเห็นว่าขวัญกำลังใจเขาหนึ่งร้อยสิบแปด ของผมแค่ห้าสิบสองนะครับ ของเราแค่ห้าสิบสอง แม้เราชนะแค่สามในสิบส่วน แต่แต่มันก็ทำให้เราชนะได้นะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกลัวเนาะ คู่ต่อสู้ที่เป็นทัพกษัตริย์ห้าดาวนะครับ เขามีจุดบอดของเขาเหมือนกัน แต่เราก็เอาจุดแข็งของเราเข้าสู้นะครับ แม้จะมีเปอร์เซ็นต์แค่สามในสามในสิบส่วน <laughs> แต่เราก็สามารถชนะได้ครับ สู้ๆ เดี๋ยวเราไปดูการแก้ทางด้วยการจุดเด่นกันดีกว่าเนาะอืม การแก้ทางด้วยการเปลี่ยนจุดเด่น จุดเด่นของแต่ละทัพนะครับ เอ่อ จะมีจุดเด่นจะมี Attack เนาะ Attack ชนะป้องกัน ป้องกันชนะ เอ่อ ควบคุมนะแล้วก็ควบคุมชนะ Attack อย่างทัพอเล็กซานเดอร์นะครับ มันเป็น Attack เนาะ ฉะนั้นเราจะแพ้ทัพควบคุมครับ อืม ฉะนั้นการที่เราจะชนะทัพควบคุมให้ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนจุดเด่นค่า Attack ตรงนี้ให้กลายเป็นป้องกันนะครับ เพื่อที่เราจะชนะจุดเด่นควบคุม วิธีการเปลี่ยนก็คือต้องไปเปลี่ยน skill ครับ อย่างทีมอเล็กซานเดอร์อันนี้ครับ เราต้องเปลี่ยน skill เพื่อให้มันกลายเป็นทัพสายป้องกันเนาะ เอ่อ ตอนนี้มันเป็นทัพสาย damage อยู่ สาย Attack นะครับ ซึ่งมันแพ้สายควบคุม เราก็ต้องทำการเปลี่ยน skill เอ่อ ของ เอ่อ กองกลางนะครับ ก็คือ ซุนวูเนาะ อืม ต้องเปลี่ยน skill ของซุนวูออก เพื่อให้มันหลุดจากสาย Attack ไปเป็นสายป้องกัน อืม โดย skill ที่เราจะเปลี่ยนกันก็คือ เอ่อ skill นี้ครับ แผนเหนือคาดเนาะ เออ แผนเหนือคาด เราต้องการเป็นสายป้องกันนะครับ เพื่อจะได้ชนะทางสาย เอ่อ ควบคุมเนาะ เราก็เอา skill นี้ออก ครับ เอา skill นี้ออก แล้วก็เอา buff ตัวนี้เข้าไปแทนครับ อืม นะ ยึดวิธีฟาร์มิอุสนะครับ อืม เราก็จะเปลี่ยนจากทีมสาย Attack เป็นสายป้องกันนะครับ จะเห็นว่ามันกลายเป็นสายป้องกันแล้ว คราวนี้เราก็ชนะสาย ควบคุมได้นะครับ เพราะว่าเราชนะทางสายควบคุมด้วยด้วยสายป้องกัน อืม นี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยน skill นะครับ เพื่อให้เรากลายเป็นสายอยู่รอดด้วยสายป้องกันนะ อืม เราจะได้ชนะสายควบคุมนะครับเวลาที่ที่ไปต่อสู้กัน แม้ damage มันจะลดไปหน่อยนะครับ แต่มันก็โอเคไปใช้ได้ เพราะว่ามันชนะทางนะครับ มันชนะทาง เพราะว่าถ้า พูดถึงว่าดีไหม มันก็ดีนะครับ แต่ว่า มัน มันจะลดค่า damage ไปนิดประมาณ สองร้อย กว่าๆเนาะ อืม แต่ว่าถ้าเราได้ได้สายป้องกันไปสู้กับสายควบคุมเนี่ย มันถือว่าดีนะ เพราะมันชนะทาง อ่า เนี่ย แม้ damage มันจะหายจากสาย Attack ไปประมาณ สองร้อย กว่านะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ อืม ทำให้เราสามารถสู้กับสายควบคุมได้นะครับ แต่ถ้าเจอสายป้องกันเราก็เปลี่ยนเป็นสาย damage ซะ ในสงครามของ เอส สาม นะครับ จะเป็นสงครามทางเรือส่วนใหญ่เนาะ อืม S ที่ผมอยู่คือ เอส ศูนย์ ห้า นะครับ ก็ผลัดกันรุกผลัดกันชนะนะ ผลัดกันแพ้ผลัดชนะ <laughs> สงครามฮาเฮเป็นวัน <laughs> เออ ฝีมือสูสีก็เพราะว่า เอส สาม จะมีคนเก่งๆมารวมกันเยอะนะครับ อืม การชนะแต่ละครั้งบางครั้งก็ต้องใช้ เอ่อ จรวดความเร็วเหนือเสียงในการยิงนะ นี่เหลืออีกห้าวิ เออ ห้าวิ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ยิงสิ รออะไร ปิ้ว มาแล้วครับ ตูม <laughs> โอ้ย หายไปทั้งยวง <laughs> เจ็บใช่ไหม <laughs> หลังจากใช้จรวดยิงแล้ว เราก็เอาทัพเรือถล่มเข้าไปนะครับ อืม ถล่มเข้าไปเลย รออะไร ลุยสิ ลุย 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 อืม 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 ต่อต้านกันเยอะเหลือเกินนะ <laughs> ผลัดกันแพ้ผลัดชนะนะครับ เอส สาม เป็นสงครามที่ฮือฮามาก แต่ส่วนมากจะเป็นสงครามทางน้ำเนาะ อืม โจมตีขึ้นฝั่งอย่างเงี้ยครับ เยอะมาก อืม <laughs> อ๋อ ครับครับ <laughs> บุกเข้าไป บุกเข้าไป รออะไรอ่ะ <laughs> กระแทกไปเลย กระแทกไปเลย เอ้ย โห นี่ครับ เอาเครื่องบินมาบี มาบอม มาบอมสร้าง damage เนาะ เออ ทับหน้าที่บุกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นถือวิธี เป็นวิธีการตัดกำลังอย่าง อย่างหนึ่งเนาะ สำหรับสาย สำหรับสายเครื่องบินเนาะ ใช้ในการตัดกำลังแนวหน้านะครับ แต่ฝั่งเราก็ยิงจรวดจากปืนใหญ่ <laughs> ยิงเข้าไปตัดกำลังเหมือนกันครับ ต่างคนก็ตัดกำลังซึ่งกันและกัน <laughs> จนสุดท้ายเราก็สามารถยึดบาบิโลนกลับคืนมาได้นะครับ จากการถูกตีไปก่อน เราก็มา อืม โถมเข้าไปด้วย รออะไร <laughs> โอ้ อะเคมิดิส มึงเป็นสายยิงป้อมไม่ใช่เหรอ ทำไมมาขับเครื่องบินนะเนี่ย <laughs> โห ถล่มครับ เราก็ตีบาบิโลนขึ้นมาได้เนาะใน เอส สาม อืม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ การกู้คืน โอเค ได้คืนมาแล้ว <laughs> โอ้ ดำมืดเลย อืม สงคราม เอส สาม ก็มันเป็นสงครามทางเรือครับ โจมตีกันเยอะแยะไปหมด ผัดกันแพ้ผัดชนะเนาะ อืม เพราะว่า เอส สาม ก็ส่วนมากก็จะมีแต่คนก็จะมีการ์ดนะครับ มี skill มาเพิ่มกันเยอะแยะ ทำให้การต่อสู้นะครับ ก็เป็นไปได้ได้ยากนะครับ ที่จะจะทำการ เอ่อ โจมตีอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ง่ายๆนะครับ อืม โอเคเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับสายนอนดึกนะครับ แล้วก็สายสายทำงานด้วยเนาะ จะได้มีโอกาสเล่น จะได้ไม่ต้องมาบ่นกับพี่ว่า โอ๊ย ผมเบื่อพี่ ผมเบื่อโหมดกลางคืน ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> โอเค ก็ยินดีด้วยนะครับ เอ่อ กับสายทำงาน โอเค ยังไงวันนี้นานแล้ว ไงวันนี้ผม boysatogaming ขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ขอให้สนุกกับ Civilization Eras and Allies นะครับ อ๋อ สู้ๆนะครับ สายนอนดึกสายทำงานก็อย่าเล่นเพลินจนลืมไปทำงานนะครับ <laughs> เล่นพอสนุกสนานพอเนาะ โอเค สวัสดีครับ